สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองที่เคารพ
ผิดก็ช่างมันอัลฟ่า
และเพื่อนๆ ทุกคน
พอแล้ว
ก่อนอื่นหนูจะแนะนำตัวเองก่อนนะคะ
พอแล้ว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิราไทยดิเจริญ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/3วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่องการคายน้ำของพืช เพื่อนๆพี่ๆน้องๆตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ
คือวิตามิน
การคายน้ำของพืช เกิดขึ้นที่บริเวณปากใบ โดยการคายน้ำมีความสำคัญดังนี้ ทำให้รากดูดน้ำและลำเลียงน้ำไปยังลำต้น
ลูกกด
และใบช่วยลดอุณหภูมิที่ใบ นอกจากนี้การคายน้ำยังทำให้บรรยากาศเกิดความชุ่มชื่นค่ะ สำหรับวันนี้พวกหนูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อ่ะ